สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าแหม่มทุกท่านนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะแหม่มก็จะพามารีวิวค่ะ รุ่นนี้นะคะจะเป็น สี่ ประตู XLS นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สำหรับวันนี้นะคะมีชุดแต่งอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวตามแหม่มไปชมเลยค่ะ สำหรับด้านหน้านะคะ ตัวนี้นะคะแหม่มใส่เป็นตัวกระจังหน้าทรง วี หก ให้นะคะ เป็นตัว ฟอร์ด สีดำนะคะ พร้อมไฟ ด้านหน้านะคะ เป็นไฟ แอล อี ดี สาม ดวงด้านบนของเรานะคะ มีสีขาวกับสีส้มค่ะ ลูกค้าสามารถเลือกสีได้ด้วยนะคะสำหรับไฟด้านหน้านะคะ เป็นไฟทรง C-clamp นะคะ พร้อมชุดครอบนะคะ ชุดครอบไฟด้านหน้านะคะ สำหรับด้านข้างค่ะแหม่มใส่เป็นตัวซุ้มล้อนะคะ แบบปักหมุดนะคะ ตัวหมุดเราไม่ได้เจาะเข้ากับสีตัวรถนะคะ คุณลูกค้าตัวนี้เราใช้การครอบเข้าไปนะคะ ส่วนล้อแม็กนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นแม็กยาง all terrain นะคะ เป็นล้อแม็กลายแวมไพร์ขอบ สิบแปด นะคะ ซีรีส์ยางอยู่ที่ สองหกห้าทับห้าห้า อาร์ สิบแปด นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นลายแม็กที่กำลังนิยมเลยนะคะ ส่วนเบ้ามือจับนะคะ ตัวนี้จะเป็นเบ้ามือจับ สี่ ชิ้นนะคะ ฟิล์มเซรามิกนะคะ แล้วด้านบนนะคะก็จะเป็น อ่า กันสาดสี่ชิ้นนะคะ ที่แหม่มได้ทำการติดตั้งเพิ่มเข้ามาให้นะคะสำหรับด้านท้ายของเรานะคะ ตัวนี้นะคะแหม่มติดเป็นตัว sport bar นะคะ ซึ่งเป็นตัว sport bar แท้ของตัว Wildtrak เลยนะคะสำหรับด้านหลังนะคะ ติดเป็น ชุดครอบไฟท้ายให้ด้วยนะคะ พร้อม ตัวอะคริลิกสีดำนะคะ ติดตรงคำว่า Ranger ให้ด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ แต่งไม่เยอะค่ะ แต่แต่งแล้วดูหล่อดูหรูมากเลยนะคะ แต่งน้อยนะคะ แต่ว่าแต่งแล้วดูหล่อมากเลยนะคะสำหรับชุดแต่งชุดนี้ของเรานะคะ กับช่วงโปรโมชั่นที่แหม่มให้นะคะสำหรับรุ่น XLS นะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ สี่ ประตูค่ะ พละกำลังนะคะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ นั่นเองนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะก็กำลังเป็นที่นิยมนะคะ เป็นรุ่นที่กำลังขายดีมากๆตอนนี้เลยนะคะสำหรับชุดแต่งชุดนี้นะคะแหม่มก็ฟรีให้ในแคมเปญนะคะสำหรับลายแม็กนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกลายแม็กได้ด้วยนะคะสำหรับชุดแต่งชุดนี้นะคะ เดือนกันยายนนี้นะคะแหม่มแต่งให้ฟรีเลยนะคะสำหรับช่องทางการติดต่อแหม่มนะคะเดี๋ยวแหม่มให้ไว้นะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ หรือไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ตามนะคะของรถยนต์ฟอร์ดนะคะแหม่มพร้อมตอบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแหม่มขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ